สวัสดีค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ปุ๊กจะมาสอนการม้วนริมกลมและม้วนริมแบนด้วยจักรโพ้ง bernette รุ่น บี หกสี่ Airlock นะคะ ตัวตะเข็บม้วนริมกลมและม้วนริมแบนที่ปุ๊กจะทำนะคะ ถ้าเป็นในชาร์ตที่ไปกับตัวจักรตรงนี้จะเป็นตัวที่เจ็ดและตัวตะเข็บที่แปด สังเกตในชาร์ตตรงนี้ค่ะจะมีตำแหน่งของตัว ด้ายที่เราจะใช้งานนะคะ ทั้งหมดให้ดูด้วย เผื่อท่านไหนที่ไม่ต้องการที่จะดูคลิปวิดีโอเนาะมันค่อนข้างยาวค่ะ เราสามารถดูตามชาร์ตนี้ได้เลย ถ้าเราต้องการที่จะโพ้งตะเข็บอื่นๆ ตัดด้ายของเส้นเข็มซ้ายออก เอาเข็มซ้ายออกไปเลยนะคะ หลังจากที่ไขเข็มซ้ายออกเรียบร้อยแล้วอย่าลืมขันน็อตของเข็มซ้ายให้แน่นก่อนเนาะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เราโพ้งตัวน็อตอะมันจะหลุดออกไป ดันสลักที่อยู่ฝั่งตัว N ตรงนี้สีขาวๆ ดันมาไว้ที่ฝั่ง R ปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตถอดตีนผีออกนะคะ จะได้เห็นว่าไอ้ตัวกลไกตัว N กับตัว R เนี่ยคือตำแหน่งตรงไหนกันแน่ ตัวสลัก N กับ R ก็คือถ้าเราจะโพ้งเราต้องเอาไว้ที่ตัว N N ก็คือตะเข็บมันจะแบนเห็นไหมคะ ตัวสลักตรงเนี้ยมันจะทำเป็นตัวทำให้ตัวตะเข็บโพ้งเนี่ยแบน พอเราดันมาไว้ที่ตัว R ตรงนี้มันจะหายไป มันจะผลุบเข้ามาที่ตัวเครื่อง ตัวตะเข็บโพ้งพันริมมันจะมีทั้งแบบกว้างและแบบแคบ ให้เราจำไว้แค่ว่าถ้าเราอยากได้ตะเข็บพันริมแบบกว้างให้เอาเข็มซ้ายไว้ ถ้าเราอยากได้พันริมแบบแคบให้เราเอาเข็มขวาไว้ ตัวนี้ปุกใช้เข็มขวาอยู่เพราะว่าส่วนใหญ่ในเรื่องของการพันริมเนี่ยเราจะต้องการความเล็กมากๆและชิดมากๆ หมุนระยะตัดเอาไว้ที่ห้าเลยนะคะ จริงๆถ้ามองหมายเลขไม่ออกก็หมุนจนกว่ามันจะไปต่อไม่ได้ หมุนเข้าหาตัวจักรตรงนี้ ความถี่ห่างตัวนี้เราจะปรับให้มันชิดกันค่อนข้างมาก ในคู่มือบอกว่าให้ไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ตรงนี้ไม่ใช่ข้อที่มันจะต้องแบบจำตายตัวนะคะ เดี๋ยวเราลองปรับไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ก่อนแล้วลองโพ้งดูก่อนว่ามันสวยงามตามที่เราชอบหรือเปล่า ถ้า ยังชิดไม่พอเราอาจจะปรับลดไปที่เลขหนึ่งยังได้อยู่ ตัวระดับฟันจักรเวลาส่งผ้าเราจะปรับไว้ที่เลขหนึ่ง ตอนปรับก็ให้ดูจุดที่ตัวเครื่องกับจุดที่วงล้อหมุนตรงกัน ปรับแรงกดทับผ้าไว้ที่จุดตามปกติก่อน แล้วลองโพ้งดูก่อนว่าผ้ายืดผ้าย้วยหรือเปล่า ถ้าผ้ายืด ผ้าย้วยออกก็ให้เราลดแรงกดทับตามความหนาบางของผ้าดูอีกที ความตึงด้ายบนของเส้นสีเขียวเข็มขวาเราจะปรับไว้ที่ สี่จุดห้า เส้นสีน้ำเงิน ห้า เส้นสีแดงเราจะต้องปรับให้ตึงนิดนึงนะคะ ปรับไปที่เลขเจ็ดเลย ความตึงด้ายตรงนี้เราจะลองปรับตามคู่มือที่เขาให้มาก่อน แล้วเดี๋ยวเราดูอีกทีว่าเราอยากจะให้มันโพ้งแล้วเล็กมากน้อยขนาดไหนเราสามารถปรับเพิ่มได้อีก ตะเข็บโพ้งพันริมตัวนี้ที่ปุ๊กกำลังถืออยู่ในมือนี้นะคะเป็นตัวตะเข็บโพ้งแบบม้วนริมกลมนะคะสังเกตว่าตัวเส้นด้ายสีแดงที่เราปรับไว้ถึงเลขเจ็ดอะค่ะมันจะดึงตัวด้ายเส้นสีน้ำเงินให้ตึงลงไปด้านล่างถ้าเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการให้ด้ายเส้นสีน้ำเงิน ตรงนี้ ชิดกันมากกว่าตัวที่ปุ๊กถืออยู่ก็สามารถลดความถี่ห่างนะคะให้ไว้อยู่ที่ประมาณเลขหนึ่ง ก็จะชิดกว่านี้ ทำให้เราไม่เห็นตัวผ้าสีขาวๆออกมาอ่ะเดี๋ยวปุ๊กลองปรับตัวความถี่ห่างเอาไว้ที่หนึ่ง เดี๋ยวเทียบกันดู ตัวฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นตัวที่ปุ๊กปรับความถี่ห่างไว้ที่ หนึ่งจุดห้า ตัวฝั่งขวาตัวนี้ ปุ๊กปรับความถี่ห่างเอาไว้ที่เลขหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวด้ายเส้นสีน้ำเงินจะค่อนข้างชิดกันมากๆตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเราเมื่อกี้ปุ๊กโพ้งตะเข็บแบบม้วนริมกลมให้ดูไปแล้วเดี๋ยวจะมาปรับจักรเพื่อที่จะมาทำตะเข็บสำหรับม้วนริมแบนให้ดูวิธีการปรับจักรสำหรับม้วนริมแบนนะคะเราก็จะปรับเหมือนตัวที่เราม้วนกลมเมื่อสักครู่นี้เนาะคือดันตัวสลักมาไว้ที่ตัว R ระยะตัดปรับให้ชิดที่สุดแรงกดทับเอาไว้ที่ค่ามาตรฐาน ตัวความตึงหย่อนด้ายของเส้นสีเขียวเราเอาไว้ที่ สี่จุดห้า นะคะสีน้ำเงินเอาไว้ที่ห้าส่วนสีแดงจากตอนที่เราโพ้งริมโพ้งแบบม้วนริมกลม เราปรับไว้ที่เจ็ดพอเป็นม้วนแบนเราจะลดความตึงด้ายของเส้นสีแดงลงเหลือประมาณเลขหกเพราะเราไม่ต้องการให้มันกลม เพราะฉะนั้นด้ายจะต้องไม่ตึงมาก ตัวความถี่ห่างเราปรับไว้ที่เดิมก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า ระดับฟันจักรเราเอาไว้ที่หนึ่ง หลังจากโพ้งเสร็จปุ๊กจะเทียบให้ดูนะคะตัวที่เป็นตัวสีขาวคือโพ้งแบบม้วนริมกลม ตัวเส้นสีแดง เป็นโพ้งแบบม้วนริมแบนนะคะจะมีความกว้างของตัวตะเข็บมากกว่าตัวสีขาวสีแดงจะมีความกว้างของตัวตะเข็บมากกว่าตัวสีขาว แบบนี้ส่วนใหญ่ตัวตะเข็บโพ้งพันริมม้วนริมกลมม้วนริมแบนแบบนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะเอาไปโพ้งตามปลายแขนเสื้อระบายชายกระโปรงอะไรแบบนี้ค่ะเหมาะสำหรับพวกผ้าบางผ้าชีฟองผ้าป่านมัสลินท่านไหนที่มีคำถามเกี่ยวกับการปรับจักรโพ้งของ bernette รุ่น บี หกสี่ Airlock ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้งานจักรหรือการปรับจักรสำหรับทำม้วนริมกลมหรือม้วนริมแบนสามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทางที่เราขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของ Bernina Thailand ด้วยค่ะ